ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า จากหนังสือกันดารวิถีนั้น ก็จะ ให้พวกเราได้รำพึงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยของชาวยิว ที่กำลังเดินมุ่งไปสู่ภูเขาโฮ มุ่งเป็นทะเลต้นกก เพื่อเลี่ยงแผ่นดินเอโดม แต่ขณะที่อยู่ตามทางประชากรเริ่มหมดความอดทน นี่เห็นครับ ชาวบ้านชาวเมืองของเราเนี่ย ต้องดูอดีตเหมือนกัน จึงพากันบ่นว่าพระเจ้าและโมเสสว่าทำไมท่านจึงพาพวกเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ให้มาตายในถิ่นทุรกันดารแบบนี้เล่า ที่นี่ไม่มีทั้งน้ำและอาหารพวกเราเบื่ออาหารจืดชืดเต็มทีแล้ว แล้วก็มีการพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าส่ง งูพิษมากัดประชาชนทำให้ชาวอิสราเอลตายเป็นจำนวนมาก คนทั้งปวงจึงไปหาโมเสสขอร้องว่า พวกเราทำบาปเพราะบ่นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าและบ่นว่าท่าน ขอท่านทูลองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ทรงขจัดงูพิษเหล่านี้ออกไปเสียเถิด เดี๋ยวเขาก็ไปสวดภาวนาขอพระเป็นเจ้า นะครับองค์พระเป็นเจ้าตรัสแก่โมเสสว่าจงทำงูโลหะติดไว้บนเสา ผู้ที่ถูกงูกัดและมองดูโลหะนั้นจะรอดชีวิต โมเสสจึงทำงูทองสำริด ขึ้นติดไว้ที่เสา ผู้ที่ถูกงูกัดและมองดู งูทองสำริดนั้นก็จะรอดชีวิต พี่น้องเมื่ออ่านถึงตอนนี้พวกเราก็คิดถึงวันฉลองรามนะครับก็จะมี วันเทิดทูนไม้กางเขน แล้วก็จะมีการเทศถึงเรื่องนี้ว่าสมัยก่อนเนี่ย พวกชาวบ้านบ่นว่าพระเจ้าบ่นว่าโมเสสก็ถูกงูกัดแล้วก็มีการเยียวยารักษาด้วยการทำ งูที่เป็นทองสำริดขึ้นมาไว้สูงๆถ้าใครที่ถูกกัดปั๊บมองไปปุ๊บ ก็จะรักษาให้หายทันที แต่เราก็ดูนะครับว่า พระคัมภีร์เก่า และพระคัมภีร์ใหม่นั้นมีอะไรที่ลิ่วล้อกันอยู่ นะครับ สมัยก่อนนั้น ก็ชาวยิวก็บ่นว่าพระเจ้าบ่นว่าโมเสส จึงได้มีงูกัดแล้วก็มีการทำเป็นงูทองสำริดขึ้นมา แล้วก็มองไปความจริงแล้วไม่ใช่งูที่รักษาได้หรอกครับเป็นพระเป็นเจ้าเองที่รักษาชาวยิวสมัยนั้น เพื่อจะได้บอกกับเขาว่าอย่าบ่นเก่งนัก ให้รู้ด้วยว่าใครใหญ่กว่าใคร และใครเป็นคนที่พาเจ้าออกมาจากดินแดนอียิปต์ พระองค์ลงทุนขนาดไหน เพื่อจะให้พวกนั้นออกมา มีอัศจรรย์เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าแต่พวกนี้เมื่อหมดความอดทนแล้วก็บ่นอย่างนั้นนะพระเป็นเจ้าไม่ดีทุกเรื่องเลย และในที่สุดเมื่อถูกงูกัดแล้วตอนนี้ก็บอกว่าพระเป็นเจ้านี่เก่งพระเป็นเจ้ารักษาเราได้ พระคัมภีร์เก่าก็เป็นพระคัมภีร์ที่มุ่งไปสู่พระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์ใหม่ก็เป็น ความบริบูรณ์สำหรับพระคัมภีร์เก่านะครับ อย่างที่ได้บอกว่า โมเสส ได้ทำงูทองขึ้นมา พระคัมภีร์ใหม่ก็บอกว่าบุตรแห่งมนุษย์ก็จะถูกยกขึ้นเพื่อให้ใครที่เป็นคนบาป ถูกบาปกินกัดกินวิญญาณไปแล้วเนี่ย ก็ขอให้มองไปที่องค์พระเยซูเจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน แล้วก็เชื่อในพระองค์ก็จะมีชีวิตนิรันดร ดังนั้นในพระวรสารในวันนี้พระองค์ก็ พูดถึง เรื่องของ งู ที่ กัดคนสมัยนั้นสมัยพระคัมภีร์เดิมและพระองค์มาก็จะทำให้เราได้มีชีวิตใหม่เนี่ย มันก็น่าจะทำให้เราได้มั่นใจว่า ในชีวิตนี้เรามีความปลอดภัยอย่างแน่นอนถ้าเราเข้าพึ่งพิงร่ม กางเขนขององค์พระเยซูเจ้า ซึ่ง ในช่วงนี้พวกเราก็ มีการเดินรูป14ภาค แล้วก็มี การแต่ละภาคนั้นเราก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่าข้าแต่พระเยซูข้าพเจ้านมัสการสรรเสริญพระองค์ ต่อหน้าไม้กางเขนนะครับ แล้วก็มีการตอบว่าเพราะพระองค์ได้ทรงไถ่บาปโลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ นี่แหละครับที่บอกว่าพระคัมภีร์เก่าก็มีอะไรที่เป็นการ เดิน ข้างหน้าพระคัมภีร์ใหม่ และพระคัมภีร์เก่ากับพระคัมภีร์ใหม่เมื่อรวมกันแล้วก็จะทำให้แผนการของพระเป็นเจ้าได้สำเร็จสมบูรณ์ทำให้พวกเราได้ภาพทั้งหมด เหมือนกับ ตัวจิ๊กซอว์ถ้าหากว่าได้จิ๊กซอว์เพียงครึ่งเดียวก็ไม่ใช่ภาพ ประวัติศาสตร์ของโลก หรือภาพของพระเป็นเจ้าแต่เมื่อได้จิ๊กซอว์ทั้งหมดคือส่วนหนึ่งที่เป็นพระคัมภีร์เก่า และส่วนหนึ่งเป็นพระคัมภีร์ใหม่รวมกันแล้ว ก็จะทำให้มนุษย์ได้เข้าใจว่าแผนการของพระเจ้านั้นแยบยล มีการเริ่มต้น และก็ใช้เวลานานพอสมควร พระองค์จึงอยากจะบอกกับพวกเราว่า ผ่านทางไม้กางเขนของพระองค์นั้น พระองค์สามารถช่วยทุกคน ใครเขาจะเป็นใครก็ตามนับถือศาสนาใดก็ไม่สำคัญ สำคัญคือพระองค์ช่วยเขาได้ ถ้าเข้ามาพึ่งพิงร่มแห่งไม้กางเขน พระองค์ทรงแบกบาปของพวกเรา และใน ร่างกายของพระองค์นั้น พระองค์ได้แบกบาปในร่างกายของพระองค์บนไม้กางเขนก็คือบาปทุกประการอยู่บนนั้นหมด แล้วก็ อาศัยบาดแผลที่พระองค์ต้องได้รับนั้น พวกเราทุกคนก็ได้ รับการรักษาให้หาย ดังนั้นพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีความหมายสำหรับคริสตชนที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราเดินทางมากับพระเยซูเจ้ามาเกือบ40วันแล้ว และพวกเราก็ ควรจะมีเวลาที่จะ นั่งอยู่หน้าไม้กางเขนสัก5 นาที แล้วมองดูพระองค์ ว่า เหตุไฉนพระองค์ถึงยอมตายเพื่อเราได้ ทั้งๆที่เราไม่น่ารักเลย เราจะต้องทำอะไรเพื่อจะบรรเทาใจพระองค์ สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะต้องกลับใจ เราจะต้องทำการใช้โทษบาปของเราเองของลูกหลานทุกๆคน ไม่มีใครหรอกครับที่สมบูรณ์แบบ ครอบครัวไหนครอบครัวนั้นก็รู้สึกจะมีปัญหาอยู่ ขอให้พวกเราขยันที่จะเตือนกัน ให้กลับมาหาพระเป็นเจ้าซะเพราะพระองค์ พร้อมเสมอที่จะให้อภัย ทุกวินาทีไม่ใช่นาทีอย่างเดียวทุกวินาที และคนที่กลับมาหาพระองค์ ดำรงชีวิตในหนทางที่ถูกต้อง ก็จะมีความชื่นชมยินดีในสวรรค์มีการเลี้ยงในสวรรค์เลยทีเดียวว่าแหมโชคดีที่พวกเรายังมีอีกคนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นในโลก ที่อยู่ในหนทางแห่งความรอด ดังนั้น เมื่อเรามองดูไม้กางเขนแล้ว ก็ขอให้เราได้ บอกกับพระเยซูเจ้าว่า เราพร้อม ที่จะตรึงตัวเองไว้บนไม้กางเขนเหมือนพระองค์ เพราะ นอกจากจะเป็นเครื่องหมายแห่งความรักแล้วที่ไม้บนไม้กางเขนนั้นน่ะ เราก็ยังได้รับการเชิญจากพระเยซูเจ้าว่าถ้าลูกเก่งจริง ขอให้ลูกขึ้นมาตรึงกับเรา ตรึงตัวเองนั้นหมายความว่า ตรึงกิเลสตัณหาพยศชั่ว ความชื่นชอบต่างๆที่ไม่ถูกต้อง จะเป็นการกินเหล้าเมายาจะเป็นความไม่ซื่อสัตย์ต่อสามีภรรยา จะเป็นการชิงดีชิงเด่นจะเป็นการขี้โกงอะไรต่างๆในโลกเนี้ย ขอให้เราตรึงตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และดังนี้ การสัญญาของพระเยซูเจ้าที่บอกว่า ท่านจะได้ชีวิตนิรันดรหลังจากความตาย ก็คือต้องเดินผ่านกางเขนต้องตรึงตัวเองกับไม้กางเขน เหมือนที่พระเยซูเจ้าได้ทรงทำกรุณาอย่าเดินไปสวรรค์ทางลัดนะครับ พี่น้องจะไม่เจอหรอกพี่น้องจะเจออย่างอื่นมากกว่าที่จะเจอสวรรค์ ดังนั้น เมื่อพระคัมภีร์สอนเราในวันนี้ เราจึงต้อง จริงจังกับชีวิต จะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ อายุ 80 90 70 60 ไม่สำคัญ หรือจะเป็น 30 50 20 แล้วแต่ สำคัญคือว่า เริ่มต้นเมื่อไหร่ก็คือ การที่มีชีวิตใหม่ ดังนั้นก็ขอให้การเดินรูป14ภาคในช่วงนี้ได้มีความเข้มข้น ไม่ใช่ที่วัดเท่านั้นแต่ที่บ้านด้วย คือการรู้จักทนทรมาน ความยากลำบากต่างๆที่เราอาจจะเป็นสาเหตุให้แก่กันและกันได้รับความเจ็บปวด หรือบางทีอาจจะต้อง จากความลำบากในการทำมาหากินก็ขอให้พี่น้องอย่าท้อใจ เพราะพระเป็นเจ้าพร้อมเสมอที่จะรับพี่น้องในวันสุดท้ายของชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng